ก็สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาเที่ยวปราสาทเมืองแขกนะครับ หลังจากเราแวะเที่ยวปราสาทบ้านบูใหญ่ เราก็ข้ามฝั่งถนนมิตรภาพมา แล้วก็จะเจอปราสาทโนนกู่กันนะครับ ก็แวะถ่ายรูปกันได้ครับ และข้ามมาอีกประมาณ หกร้อย เมตร ก็จะเจอปราสาทเมืองแขกนะ นี่ก็เป็นปราสาทเมืองแขกนะครับ ส่วนใหญ่เราสังเกตครับ เหลือแต่ฐานครับ ก็อันนี้ก็เป็นโครงประตูครับ หรือโคปุระ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีภาพแสดงตัวอย่างของตัวปราสาทนะครับ แล้วก็ประตูครับ ก็เป็นศาสนสถานแบบศิลปะขอมที่มีขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโคราชนะครับ ก็สร้างขึ้นสมัยปีพศหนึ่งพันห้าร้อยสิบ นี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประมาณพันกว่าปีครับ สมัยแต่ก่อนที่เขาก่อสร้างปราสาท ก็เอาไว้บูชาบรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบูชาเทพเจ้า และก็เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ ก็สมัยนี้ที่มีปราสาทที่บ้านเราเจอนะครับ ก็มีไทยลาว อินเดีย พม่า อินโดนีเซีย เขมร ก็ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เป็นชาวฮินดูครับ นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู อันนี้เราก็เดินมาดูประมาณกลางตัวของปราสาทนะครับ ก็เหลือแต่ฐานกำแพง เอ่ออันนี้ก็น่าจะเป็นฐานโยนีนะครับ ฐานโยนีก็คล้ายๆว่าเป็นอวัยวะเพศหญิงนะครับ ก็สมัยแต่ก่อนเขาก็ไว้กราบไหว้บูชาครับ ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็สมัยแต่ก่อนเขาคิดว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็เราก็ไม่ได้เกิดมาครับ พอเดินมาอีกอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นฐานศิวลึงนะครับ ก็เอาไว้กราบไหว้บูชาเหมือนกัน แต่ปัจจุบันก็หายแล้วครับศิวลึง ถูกถูกขโมยไปครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกัน เหลือแต่ฐาน ก็เวลาผ่านไปก็ประมาณพันกว่าปีแล้วครับ ก็ใครอยากดูศิวลึงนี้ก็ไปดูได้ที่พิมายนะครับ เราก็ถูกเจอที่ปราสาทบัวใหญ่ ถูกขุดพบนะครับ แต่ว่าเอาไปเก็บไว้ที่พิมายแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นฐานกำแพงฝั่งทิศเหนือนะครับ ปราสาทเมืองแขกเป็นปราสาทเดียวนะครับ ที่ประตูหันหน้าไปทางทิศเหนือ ปัจจุบันเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมสร้างไว้ไปทางทิศเหนือ ปราสาทพนมวัน ปราสาทหินพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง ส่วนใหญ่ประตูจะหันไปทางทิศตะวันออกกันหมดครับ อันนี้ก็เป็นฐานประตูทางเข้าทางทิศตะวันออก ก็เหลือแต่ฐาน แล้วก็เศษซากประตูครับ หรือโคปุระ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าที่ว่าเหลือแต่เสา เดี๋ยวรูปท้ายคลิปเราจะเปรียบเทียบตอนที่มีประตูแล้วก็ที่มีปราสาทนะครับ เปรียบเทียบกันให้ดูครับ ก็สวยกันคนละแบบครับ นี่ก็เป็นฐานของ ตัวปราสาทนะครับ อันนี้เราเดินมาจากทาง ทางทิศใต้นะครับ ก็ตัวปราสาทก็เหลือเพียงแค่ฐานกับ เหลือแค่เสาประตู นี่ครับด้านในของ ตัวปราสาทประธาน เดี๋ยวเราเอารูปตัวอย่างตัวปราสาทที่เป็นรูปร่างให้ดูครับ อันนี้ภาพนี้ก็เป็นปราสาทพนมวันนะครับ ส่วนปราสาทเมืองแขกของเราก็เหลือแค่นี้ครับ เหลือแต่ฐานกับเสาประตู อ่า นี่เป็นประตูของปราสาทเมืองแขกครับ ก็เหลือแต่ฐานกับเสา เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดู ทางเข้าประตูปราสาทพนมวันกัน อ่า อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้า แต่เป็นปราสาทพนมวันนะครับ เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆครับ เป็นกำแพงรอบนอกตัวปราสาท ด้านหน้านี้ก็น่าจะเป็นฐานโยนีนะครับ เดี๋ยวท่านใดอยากดูปราสาทพนมวันก็ติดตามได้นะครับ อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ก็เป็นไงบ้างครับปราสาทเมืองแขกของเรา ก็อยู่ที่สูงเนินนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ